สวัสดีจ้า มื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวชม เอ่อ ผลงานโมเดลเด้อค่ะ ตามรอยพ่อจ้ะ อันนี้เป็นเฮ้าองุ่นค่ะ พี่ เอาองุ่นช่วงนี้ก็บ่มีลูก แต่ว่าหน้าหนาวจะออกลูก พี่เพิ่นก็ปลูกมะเขือแซมค่ะ ปลูกพริกแซมค่ะ โอ้ พริกเพิ่น ขนุนค่ะ เฮ้าองุ่นนะคะนั่นน่ะ สามเฮ้านี่เป็นเฮ้าองุ่น ปลูกองุ่นค่ะ พี่มันกำลังทำอยู่เลย ดูสิคะ ตรงนี้ อะไรคะเนี่ย ดอกไม้ สวยมากเลย ดูทางเดินพี่เพิ่น เพิ่นขยันมากเลยค่ะ สวยค่ะ ดูป่าดอกไม้เพิ่นสิคะ อือ สวนดอกไม้ เห็นแล้วสะออนค่ะ อยากจะเอามาให้เพื่อนๆดู เนี่ย มาชมนะคะ ไปดูหลายๆที่เนาะ เพื่อเป็นแนวทางมาปรับปรุงสวนโค้งหนองนาของเราในพื้นที่ที่พอจะทำได้ นี่ค่ะ เพิ่นก็จะมีป้ายด้วยค่ะ ป้ายตามรอยพ่อ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เพิ่นมีที่ให้คนเช็คอินด้วยนะคะนี่ อยู่ที่นิคมคำสร้อยนะคะ จังหวัดมุกดาหารของเรา เนี่ยค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นแบบว่าตามรอยพ่อ เพิ่นก็พัฒนาเพิ่นไปค่ะ เนี่ยค่ะ นั่นเป็นเฮาส์ เฮาส์ขององุ่นค่ะ เนี่ยเพิ่นทำระบบน้ำหยดค่ะ